สวัสดีค่ะพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมจะพามาดูสินค้าที่เราเคยขายไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวใหม่มา นั่นก็คือนี่เลยค่ะ พลาสติกปูบ่อผ้าปูบ่อนะคะ ก่อนหน้านี้นะเราจะมีแค่2สีนี้นะคะ ก็คือสีใสแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ ตัวสีใสนะคะ ตัวนี้นะ เรามี 3 ขนาดนะคะ ตั้งแต่ขนาด 80 ไมครอนนะคะ ก็คือแบบบางนะคะ แล้วก็ 120 ไมครอนก็คือแบบกลาง ตัวแบบกลางเนี่ยค่ะ แบบใสกลางแบบนี้นะคะ เราจะมี 2 ขนาดก็คือความกว้าง 3.6 เมตร กับความกว้าง 4 เมตรนะคะ จะมีแค่ไซส์เดียวนะคะ ก็คือ 120 ไมครอนนะ ที่จะมี2ขนาด ความกว้าง 2 ขนาดนะคะ แล้วก็จะมีแบบหนา 150 ไมครอนนะคะ ต่อไปจะเป็นสีดำ สีดำก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมี 80 ไมครอน 120 ไมครอน แล้วก็ 150 ไมครอนนะคะ ตัว 80 ไมครอนก็เหมือนกัน จะมีความกว้าง 3.6 เมตร กับความกว้าง 4 เมตรแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นขนาด 4 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาด 3.6 เมตรนะคะ สินค้าใหม่ของเราก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นผ้าปูบ่อสีฟ้าสดใสแบบนี้เลยนะคะ พลาสติกตัวนี้นะคะ เป็น PE เหมือนกัน แล้วก็มีขนาดเดียวเลยก็คือความสูง 2 เมตร แล้วก็มีขนาด 150 ไมครอนค่ะ เป็นตัวใหม่แล้วก็หนา ตัวนี้นอกจากจะใช้ปูบ่อแล้วได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้ เขาเรียกอะไรอะคลุมกันแดดได้ด้วยนะคะ จะคล้ายๆพวกผ้าใบที่เขาใช้คลุมอะค่ะ แต่ว่าจะบางกว่านิดหน่อยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าของที่ร้านเรานะคะ ตอนนี้มีสต็อกอยู่มากมายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลย เรามีสินค้าพร้อมส่งในสต็อกของเราเลยนะคะ เยอะแยะตามนี้เลยท้ายนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ